สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่หงส์แดงอัปเดต พอดแคสต์เพื่อแฟนๆลิเวอร์พูลตัวจริงเสียงจริง ที่เราจะมาพาคุณตามติดข่าวสาร ความเคลื่อนไหว และเบื้องลึกเบื้องหลังของทีมรัก แบบไม่ให้ตกกระแส วันนี้เรามีเรื่องราวน่าสนใจ จากเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเยือนญี่ปุ่น ชนะทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป สามต่อหนึ่ง เป็นเกมที่มีทั้งความเข้มข้น ซึ้ง และเปิดมุมมองใหม่ๆ โดยเฉพาะกับโค้ชคนใหม่ Arne Slot รวมถึงการกลับบ้านเกิดของกัปตันทีมขวัญใจชาวญี่ปุ่น Wataru Endo ใครที่พลาดแมตช์นี้ห้ามพลาดพอดแคสต์ตอนนี้เด็ดขาดครับ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าเกมนี้ไม่ง่ายนะครับ เพราะโยโกฮาม่าเขากำลังอยู่ในช่วงกลางฤดูกาลฟิตเต็มที่เลย ขณะที่เรานี่เพิ่งรวมทีมช่วงพรีซีซั่นยังปรับจูนกันอยู่ แล้วก็โดนนำไปก่อนด้วย แต่สุดท้ายลูกทีมของ Arne Slot พลิกสถานการณ์กลับมาได้ ยิงรัวๆ แล้วชนะไป สามต่อหนึ่ง แบบแฟนบอลเจ้าถิ่น ถึงกับตะลึงเลยทีเดียว Arne Slot ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมครับ บอกเลยว่าเขาพอใจมาก โดยเฉพาะความพยายามของลูกทีม แม้จะมีจังหวะผิดพลาด แต่เด็กๆสู้เต็มที่ และสำรองที่ลงมาก็เปลี่ยนเกมได้ชัดเจน พูดถึงสำรองที่เปลี่ยนเกมต้องยกให้สองคนนี้ครับ เทรนายอนี่กับรีโองูโมฮาสองคนนี้อายุแค่ สิบหกถึงสิบแปด ปีเองนะครับ แต่ลงมาปุ๊บ ยิงประตูให้ทีมได้ทั้งคู่ ถือว่าไม่ธรรมดาเลย Arne Slot ถึงกับชมออกไมค์ว่าเด็กสองคนนี้มีคุณภาพและพลังเหลือล้นจริงๆ แต่นอกจากชม เขาก็เตือนด้วยนะ ว่ามีบางจังหวะยังขาดความนิ่ง ต้องเรียนรู้ให้มากขึ้น แต่สำหรับวัยนี้ยิงให้ลิเวอร์พูลในเกมแบบนี้ได้ ถือว่าสุดมากครับ พูดถึงคนที่แฟนบอลญี่ปุ่นทั้งสนามเชียร์สุดเสียง ก็คือวาตารุเอนโดนี่แหละครับ เกมนี้เอนโดได้กลับมาเล่นในบ้านเกิดของตัวเอง กับสนามที่มีโยโกฮาม่าทีมที่เขาเคยไปทดลองฝีเท้ามาเมื่อตอนเด็ก ใช่ครับ เขาเคยลองเข้าโยโกฮาม่าแล้วไม่ผ่าน แต่วันนี้กลับมาในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลแถมได้ปลอกแขนกัปตันทีมจากแวนไดค์ด้วย เอนโดพูดชัดเลยครับว่านี่คือฝันที่เป็นจริง มันเป็นโมเมนต์ที่ซึ้งมากสำหรับเขา และแฟนบอลที่เห็นก็สัมผัสได้จริงๆ Arne Slot เองก็ย้ำชัดเลยครับว่าเอนโดคือหนึ่งในผู้เล่นที่โค้ชให้ความเคารพอย่างสูง ถึงแม้จะไม่ใช่ตัวหลักที่ลงทุกนัด แต่บทบาทของเขาในห้องแต่งตัวสำคัญมาก สล็อตยังบอกว่าเอนโดพร้อมเล่นได้ทุกตำแหน่ง ไม่บ่น ไม่อิดออด ลงตรงไหนก็วิ่งสุดใจ และมันคือเหตุผลที่ทีมคว้าแชมป์ลีกคัพเมื่อฤดูกาลก่อน แม้จะชนะสล็อตเขาก็ยังไม่หลงละเลงครับ เขาชี้ให้เห็นเลยว่าทีมยังมีปัญหาเรื่องการเสียบอลกลางสนาม และจังหวะสวนกลับที่เกือบทำให้เราเสียประตูเยอะกว่านี้ เขาบอกว่าต้องปรับเรื่องการเพรสซิ่งให้ดีขึ้น รวมถึงความเข้มข้นของเกมที่ยังไม่สม่ำเสมอ เพราะสภาพอากาศที่ร้อนกับการเดินทางไกลมันมีผลชัดเจน ตอนนี้ลิเวอร์พูลจะกลับอังกฤษเพื่อเตรียมตัวเกมสุดท้ายของพรีซีซั่นกับแอตเลติกบิลบาวก่อนจะเจอกับบอร์นมัธเปิดหัว Premier League วันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ เน้มสล็อตบอกชัดว่าต้องใช้ช่วงเวลานี้ปรับทุกอย่างให้ลงตัว เพราะ Premier League ฤดูกาลนี้จะโหดตั้งแต่นัดแรกแน่นอน ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศจากโยโกฮาม่าครับ และหงส์แดงอัปเดต จะพาแฟนบอลทุกคนติดตามทุกความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลแบบจัดเต็มเหมือนเดิม ผมมีเรื่องใหญ่ที่อยากชวนทุกคนมาฟังกันครับ ดาวรุ่งที่ชื่อว่ารีโองูโมฮากำลังกลายเป็นประเด็นร้อนในหมู่แฟนบอลลิเวอร์พูลยิงประตูสุดงามในพรีซีซั่นได้รับการพูดถึงไปทั่วโซเชียล และที่สำคัญทำให้เวอร์จิลแวนไดค์กับโมซาลาถึงกับอ้าปากค้างนั่งมองจากข้างสนาม ส่วนเชลซีโกร่งจัดเลยครับ เพราะเด็กคนนี้เคยเป็นของเขามาก่อน แฟนหงส์ครับ ชื่อที่คุณจะได้ยินเยอะขึ้นแน่ ๆ จากนี้ คือรีโองูโมฮาเขาคือดาวรุ่งวัย สิบเจ็ด ปี ที่ลิเวอร์พูลดึงตัวลับๆ มาจากเชลซีเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ในตอนนั้นเขาเพิ่งอายุ สิบห้า ปี และไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางด้วยซ้ำ เหมือนกับว่าลิเวอร์พูลแอบย่องเบาไปคว้าตัวจากอะคาเดมี่เชลซีมาเลยครับ เชลซีไม่พอใจมาก ถึงขั้นที่ผู้บริหารบ่นออกสื่อว่าโดนล่อลวงไป เพราะงูโมฮาถือเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ดีที่สุดของระบบเยาวชนเชลซีในรอบหลายปี คนที่อยู่ในลิสต์เดียวกับรีสเจมส์ โควิล กาลาเกอร์ เมสันเมาท์เลยนะครับ เกมที่ทำให้ชื่องูโมฮากลายเป็นไวรัลทั่วโซเชียล คือเกมเจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสครับ เขาลากเลื้อยผ่านแนวรับ สองสาม คน แล้วซัดเข้าไปอย่างเฉียบ ทั้งที่เพื่อนร่วมทีมเข้าคิวรอรับบอล แต่เขากล้าตัดสินใจเองและทำได้ดีด้วย แล้ว feedback จากใครรู้ไหมครับ เวอร์จิลแวนไดค์กับโมซาลาทั้งสองคนนั่งอยู่ข้างสนาม มองตาค้างครับ เหมือนพูดไม่ออกว่าเด็กนี่มันของจริง แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ก่อนหน้านั้นเขาก็ยิงในเกมกับแอคริงตันสแตนลีย์มาแล้วใน เอฟ เอ ครับตอนนี้เขายิงไป สอง ลูกในพรีซีซั่นและเป็นประเด็นถูกพูดถึงพอๆกับดาวรุ่งค่าตัว ร้อย ล้านอย่าง Florian Wirtz เลยครับ ตอนนี้หลายคนถามกันว่าลิเวอร์พูลควรจะดันรีโองูโมฮาขึ้นชุดใหญ่เลยไหม คำตอบคือยังไม่แน่นอนครับ อาร์เนสล็อตรู้ว่าเด็กคนนี้มีของ แต่ในระบบตอนนี้ฝั่งซ้ายยังมีโคดี้กักโพ ส่วนฝั่งขวาตำแหน่งนี้ยังมีข่าวกับโรดริโก มาลิกโฟฟาน่ารวมถึงการพยายามดึงอเล็กซานเดอร์อีซัก แต่ถ้าลิเวอร์พูลมองว่างูโมฮาคืออนาคตที่ชัดเจน อาจเลือกให้เขาค่อยๆขึ้นมา เหมือนที่แมนซิตี้ใช้ฟิลโฟเดน หรืออาร์เซนอลใช้อีฟานวาเนรีกับลูอิสเกลลี่ แน่นอนครับ พอลิเวอร์พูลมีดาวรุ่งที่เฉิดฉาย คำถามต่อมาคือ จะรีบเกินไปหรือเปล่า เพราะเราก็มีตัวอย่างให้เห็น อย่างไมเคิลโอเว่นที่เจ็บบ่อยเพราะลงเยอะเกินตอนยังเด็ก หรือเวนรูนี่ที่หมดแรงก่อนวัย แม้แต่ราฮีมสเตอร์ลิงก็เคยโดนจับลงบ่อยตอนอายุยังไม่ถึง ยี่สิบ และฟอร์มสะดุดในภายหลัง ลิเวอร์พูลเลยต้องเดินเกมให้ฉลาดครับ ไม่รีบดันเกินไป แต่ก็ไม่ปล่อยให้ของดีหายไปเฉยๆ บางทีงูโมฮาอาจจะไปแบบยืมตัวก่อน หรือรอเวลาให้สล็อตส่งลงแบบมีจังหวะ ก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ตอนนี้ฝั่งลิเวอร์พูลมีตัวรุกให้เลือกหลายคนครับ โคดี้กักโพยังยืนพื้น ฮิวโกเอคิติเก้ก็อาจเป็นตัวสลับ โดมินิกโซโบสไล เคอร์ติสโจนส์ หรือแม้แต่เวิร์สก็สามารถดันไปเล่นปีกได้ถ้าจำเป็น แต่เด็กอย่างงูโมฮาถ้ายิงได้แบบนี้บ่อยๆ จะไม่พูดถึงก็ไม่ได้จริงไหมครับ ริชาร์ดฮิวส์และอาร์นสล็อตคงต้องหารือกันยาว ว่าเด็กคนนี้จะอยู่กับทีมชุดใหญ่เลย หรือปล่อยให้เขาโตทีละสเต็ป แต่ที่แน่ ๆ เขาอยู่ภายใต้สัญญา และหงส์แดงจะไม่ยอมปล่อยให้เชลซีได้กลับมาแน่นอนครับ แฟนหงส์ครับ นี่คือหนึ่งในดาวรุ่งที่น่าจับตามากที่สุดในตอนนี้ รีโอ งูโมฮาเด็กหนุ่มวัย สิบเจ็ด ที่อาจกลายเป็นชื่อใหม่ในฤดูกาลของลิเวอร์พูล และบอกเลยว่าแฟนลิเวอร์พูลต้องฟังให้จบ เพราะว่าเราจะพูดถึง Florian Wirtz ว่าที่จอมทัพคนใหม่ของทีม ที่ตอนนี้มีข่าวว่าเขากำลังจะได้สวมเสื้อหมายเลข เจ็ด ในตำนานของลิเวอร์พูล ใช่ครับทุกคน เบอร์เดียวกับที่ลุยส์ดีอาร์สใส่มาก่อน ก่อนที่เขาจะย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกเมื่อต้นซัมเมอร์นี้ด้วยค่าตัวราวๆ หกสิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ และตอนนี้แหล่งข่าวเชื่อถือได้อย่างเดฟออกคอปก็รายงานว่าเวิร์สจะได้รับเสื้อหมายเลข เจ็ด อย่างเป็นทางการในฤดูกาลใหม่ แต่ถ้าแหล่งข่าวนี้แม่นจริงแล้วก็ เราอาจจะได้เห็นเขาเดินลงสนามพร้อมเบอร์ เจ็ด หลังเสื้อแน่นอน แล้วทุกคนรู้ไหมครับว่าเบอร์ เจ็ด ของลิเวอร์พูลนี่ไม่ใช่เบอร์ธรรมดาเลยนะ มันคือเบอร์ของสุดยอดระดับตำนานทั้งนั้นเลย เคนนี่ ดาวกลิช เควิน คีแกน สตีฟ แมตมานามัน ลุยส์ ซัวเรส เจมส์ มิลเนอร์ และล่าสุดก็คือลุยส์ ดีอาร์สนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นถ้า Florian Wirtz ได้เบอร์นี้จริง มันคือการสื่อสารแบบไม่ต้องพูดเลยว่า เขาไม่ใช่นักเตะธรรมดา แต่คือแกนหลักเกมรุกของอาร์นสล็อตในยุคใหม่ การที่สล็อตให้เวิร์สใส่เบอร์ เจ็ด ตั้งแต่ต้น มันคือการยืนยันว่าเขาจะไม่ใช่แค่ตัวหมุนหรือสำรอง แต่จะเป็นตัวจริงที่ลงทุกสัปดาห์ เป็นคนตั้นเกม และเป็นศูนย์กลางในแนวรุกที่ทั้งนูเนส กักโพหรือโจต้าจะต้องวิ่งตามจังหวะของเขา ซึ่งเอาจริง ถ้าใครได้ดูฟอร์มในพรีซีซั่นที่ผ่านมา ก็คงเข้าใจเลยครับว่าทำไมเขาถึงสมควรได้เบอร์นี้ แล้วแฟนหงส์ล่ะ คิดยังไงครับ เห็นด้วยไหมที่เวิร์สจะได้เบอร์ เจ็ด หรือจริง ๆ แล้วคุณอยากให้ดาวรุ่งอย่างเบนโดกได้โอกาสก่อน ลองคิดเล่น ๆ ก็สนุกนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ฤดูกาลนี้มันจะสนุกแน่ ลิเวอร์พูลยุคใหม่จะมีทั้งสล็อต เวิร์ส โซโบสไล แม็กอลิสเตอร์ เอนโด กักโพ นูเนส เยอะมากจนเลือกไม่ถูก และสุดท้ายเรามีประเด็นน่าสนใจมาก ๆ ที่ต้องบอกว่าแฟนหงส์ต้องรู้ โดยเฉพาะในช่วงตลาดนักเตะที่กำลังระอุอยู่ตอนนี้ อย่างที่เรารู้กัน หลังจากลิเวอร์พูลของเราลงอุ่นเครื่องกับมิลานแล้วแพ้ไป สี่ต่อสอง อาร์เน่สล็อตก็ออกมาพูดแบบไม่อ้อมค้อมเลยนะครับว่า ตอนนี้เรายังไม่มีใครมาแทนที่จาเรลควานซาเลย ซึ่งแน่นอนว่าแฟนๆ อย่างพวกเรานี่ก็รู้สึกได้เลยว่ากองหลังกลางของเรายังมีรอยรั่วที่ต้องอุด โจโกเมสก็มีปัญหาเอ็นร้อยหวาย อิบราฮิมาโกนาเต้เองก็ยังมีประวัติบาดเจ็บที่เข่า ฟานไดค์เองก็กำลังจะ สามสิบสี่ แล้ว ถึงแม้จะยังแข็งแกร่งอยู่ แต่จะให้เล่นทุกนัดทุกถ้วยมันก็เสี่ยงนะครับ คำถามคือ ใครล่ะที่จะเข้ามาเสริมแนวรับได้แบบตรงจุด แน่นอนว่าชื่อของมาเกฮีจากคริสตัลพาเลสโผล่ขึ้นมาเป็นตัวเต็งหลายสื่อ แต่ล่าสุดครับ มีชื่อหนึ่งที่แฟนๆ อาจยังไม่คุ้น แต่โค้ชเรารู้จักดี นั่นก็คือลุชาเรลเกอร์ทรูดาหรือจะเรียกง่ายๆว่าเกอร์ทรูก็ได้ เกอร์ทรูดาเป็นลูกทีมเก่าของสล็อตที่เฟเยนูร์ดเคยคว้าแชมป์เอเรดิวิซีด้วยกันในปี สองพันยี่สิบสองทับยี่สิบสาม และที่สำคัญเจ้าตัวสามารถเล่นได้ทั้งเซนเตอร์แบ็ก แบ็กขวา แบ็กซ้าย และกองหลังตัวรับ โอ้โห คนเดียวแต่ใช้ได้ สี่ ตำแหน่งแบบนี้ เรียกได้ว่าของดีมีประโยชน์สุดๆ สำหรับทีมที่ต้องการความลึกของขุมกำลัง ตอนนี้เขาอยู่กับไลป์ซิกในเยอรมนีครับ แต่ฟอร์มช่วงหลังไม่เปรี้ยง และมีรายงานว่าทั้งสโมสรและนักเตะเปิดกว้างในการเจรจา ราคาล่าสุดที่สื่อเยอรมันคาดการณ์ก็คือ แค่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ล้านปอนด์เท่านั้นเอง ซึ่งน้อยกว่าค่าตัวของเกฮีที่คาดว่าอาจทะลุ สี่สิบ ล้านปอนด์ ถ้ามองในมุมของอาร์เน่สล็อตแล้วล่ะก็ คนนี้คือคนคุ้นของเจ้านาย ที่เล่นระบบเดียวกันมาแล้ว ใช้ได้หลายตำแหน่ง เข้าใจแท็กติก และที่สำคัญคือราคาเป็นมิตรกับงบประมาณ แล้วแฟนๆ คิดยังไงครับ ระหว่างเกฮีที่แม่นกว่า หรือเกอร์ทรีดาที่หลากหลายกว่า และคุ้นมือโค้ช ใครกันแน่ที่เหมาะกับมาเติมเต็มแนวรับของหงส์แดง ในฤดูกาลที่เราต้องการลุ้นทุกแชมป์ และก่อนจะปิดรายการวันนี้นะครับ ผมมีคำถามให้เพื่อนๆ คิดกันสนุกๆ ถ้าคุณเป็นริชาร์ดฮิวส์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของเรา คุณจะเลือกใครมาเสริมแนวรับ A มาเกฮี การันตีผลงานใน Premier League หรือ B ลุชาเรลเกอร์ทรูดาแข้งอเนกประสงค์ที่อาร์เน่สล็อตเคยร่วมงาน เข้ามาคอมเมนต์กันได้ที่หน้าเพจหงส์แดงอัปเดต หรือจะ ดี เอ็ม เข้ามาคุยกับเราก็ได้ครับ เราอยากได้ยินเสียงของคุณ และถ้าใครชอบเนื้อหาสไตล์นี้ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ และส่งต่อให้เพื่อนๆ The Kop ด้วยนะครับ เพราะ you never walk alone เราจะเดินไปด้วยกันเสมอ แล้วเจอกันใหม่ใน episode หน้า ที่เราจะมาสรุปสถานการณ์ตลาดนักเตะของหงส์แดง อย่างละเอียดแบบทันทุกดีล ทุกข่าว ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ ผมแอดมินจากหงส์แดงอัปเดต สวัสดีครับ